ามคำแนะนำขอบพระคุณและว่านำใจกันละกันครับอีหยังป่า อีหยัง คือส่งยากกว่าหมูก็พวกแถวเดี๋ยวนี้ คุณพี่อันข่อยแสคุณพี่แถวนี้เอาไปสีตากหมอกนี่เดี๋ยวนี้ เจ้าคือส่งยากกว่าหมูแท้ เดี๋ยวเจอแม่เสือนะเดี๋ยวเจอแม่เสือดาว
อันมีพี่น้องคนใดติดต่อวะครับกันต่อก็ยกมือให้ผมน้ำยกซื้อไปไหนได้ยกขึ้นให้ผมน้ำแน่
อีก3ผลงานเพลงดิผู้ใดอยากฟังเพลงไหนพิเศษบ่ขอเขามาก่อน อสิ ครับ คุณแม่เสือดาวไปใส่ครับเสือเพลงไหน คุณแม่เสือดาว โอเคโอเคเอา3ผลงานเพลงส่งท้าย1ผลงานเพลงซาในรอบนี้ครับอยู่กับเราทีมงานรถแอร์โด่งอินเตอร์ในช่วงท้ายขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่เข้ากันแล้วกันครับเมื่อเช้าโทรไปปลุกจ้างเอาตั้งแต่7 โมงเช้าเกียบพอตื่นมางานแต่ยังว่าอ่ะหนึ่งผลงานเพลงจากมนแคนแก่นคูณก็แล้วกันครับ โอ้อาจารย์มือกลองไปฉี่ปัสสาวะอยู่แป๊บนึง ว่ากันไหนครับ แม่ห่างมหาเสน่ห์อีกจังรอบแน่โอเค โอเคโอเค เป็นแม่ห้างก็เลยอยากได้แม่ห้าง โอ้ยกสิว่าถ้าเจ้าของเป็นแม่ห้างเรียกภาษาว่าเอาผัวนอนเหรอจังออกมาเที่ยว ตัวผู้นั้นผู้นี้ไปทัว อีกเพลงหนึ่งเอาเพลงอย่างข้อแห่งเพิ่นขอไว้ตื้อไว้20 บาทบ้างหนึ่ง ปิดการขอเพลงนะเด้อบัดนี้อาจารย์มือกลองบัดนี้ประกาศหาอาจารย์มือกลองก่อนว่าเราปวดเหี่ยวยังหนักและก็รุนแรงที่สุด แม่เสือดาวว่ายังไงครับ เอโซ เอาสหายสุราแม่บ่มีเงินดอกบ่เป็นหยังครับ เปิดใจให้ขี่เราเนี่ยอิสเปโตครบสีเพลงแล้ว ปิดการขอเพลงแล้วเด้อบัดนี้ครบรอบแล้ว ผู้ใดขอเพลงน้ำข่อยหลังจากนี้ข่อยบ่เอาน้ำเด้อเพราะข่อยเครียดอยู่ข่อยบ่ถือเลข <laughs> โอ้ยน้ำแจกน้ำแตนมาไปอาจารย์มือฟื้มเอาอยู่นี่ อาจารย์มือกลองเรามาแล้วพอดีเลยอ่ะหนึ่งผลงานเพลงจากมนต์แคนแก่นคูณครับฝากพิเศษพี่น้องบ้านหนองบัวเหนือเฮากันแล้วกันเด้อ เอพิโซด ครับบอลหลายบอลหลายพอแล้วว่าปีหน้าพอเบิ่งหนังเด้อลูกพอจ้างหนัง <laughs> จ้างหนังกับพ่อตู้ข่อยตัวพ่อพวกข่อยแสดงหนังเจ้าหูบ่ โอ้ยเน็ตแบบไปอ่ะนั่งไอของไอในรอบนี้ครับฝากตอนพิเศษพี่น้องครับที่ผลงานเพลงส่งท้ายในสามรอบนี้กันแล้วกันครับ ใส่น้องนางไอเนาะอ่ะ นางไอเปื่อยไปนางไอเปื่อยหรอยัง โอ้ยเจ้าว่าแม่นางไอจะเป็นแม่เสือดาว <laughs> พี่เชนนางไอของไอครับ คือทอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อายก็ได้ชายาตาเดีย ใครบาดว่าบ่สมเป็นศิษย์ของตอนก่อนเชียร์ไปตั้งเพิ่นอยากเห็นเอาหางเอาแหงเบิ่งแยงกระโทษสันฟ้า แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลาเหตุให้ หากเขาห่างไป โชคชะตา ตัดขาด ข้าวว่าน้องนางไอ มีคนปลอดภัยให้เขาพาพันจนมีโลกมีเต้านำกัน อายนั้น จำต้องเทใจ บุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมน้องหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนาน ผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบอกให้โลกคือน้องหานใหญ่ อีกทั้งชาติผาแดงนางไอ สี่หักกันไป ก็วายสายเดีย คือทอดคือก็เอาแม่หักสองเอา ที่ชาตินี้นะ บ่ได้เป็นแฟน ไอ้สิจูดตั้งไป เราฝากไปบอกพญาแทนความตาแดงยังมันยังเป็น รอต่อสายแดงนางไอ ของอา เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า นางไออยู่ใสขอเสียงนางไอเนี่ยเร็ว โอ้ยอันนี้นางเสือตัวนี้ แม่เสือน้อยคนนะ เม บุญบังไฟ อายังจำได้ อยู่ริมน้อง เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานพาเดียงนางไอเบิ่งซอยแน่ ด้วยสัญญา สิบอกให้โลกคือน้องหานใหญ่เด็ดพางใส่ไปเลย พาแดงนางไอ สิหักกันไป บ่วายสายเดีย คือทอดคือก็เอาเมียสองเอาสิ่งสุดทางปาลี ใจอายก็ ยังยืนยัน ถึงชาตินี้นะ บ่ได้เป็นแฟน ไอ้สิจูดตั้งตา แล้วฝากกลับไปบอกพญาแทนความตาแดงยังมั่นยังแก่น รอต่อสายแดงนางไอ ของอาย ผาแดง คุยใหญ่ บอกว่าน้องนั่งไอสิมักไอผาแดงบ่แต่ไอผาแดงคุยใหญ่ พอท่านไหนแล้วติดป๋า ตอนนี้เอื้อนป๋าเดี๋ยวอยู่จังเลยสิได้เป็นป๋าเสียป๋าผ่าได้บัดนี้เจอแม่เสือดาวผลงานเพลงไหนบ่ได้จัดให้คว้าไว้ได้หลายด้วยเวลาเข้ากับชันชิดเรื่องนี้ขออนุญาตแถมพี่น้องสามผลงานเพลงส่งท้ายกันแล้วกันครับ มา พิเศษสหายสุรากันแล้วกันเด้อ เอโออาว้าว
เห็นพี่แม่แล้วกันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ้ยเราเห็นดีเว้ย
เราคือกบเดือนหกเว้ย
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รับเมรายร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปานเรื่องรบราตรีเราแกงสุดาเขาว่ารุมกันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาฟังแต่ความเมาเมา ถ้าเพื่อนที่ทานายมันเหมือนรู้ใจนานๆเจออยากเกรงใจโทรไม่เจอแมวมีดีมีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอภละดื่มพักอภรอ้อนลมชมดาวเพื่อเปิดมองดวงดวงราวปราวปรอสนใจทุกคน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โอเรยังเมาไม่พอแม่มรณะเพราะเราอีกคือ ความสุขตอนผู้ที่ผู้รักพาไปอย่างที่อยากแบบนั้นคนอื่นดื่มรถเป็นตัวอยู่สนิเมียราไอ้เด็กลบลบแก้วระบาดังเดือดแก้วเร็วก็บอกดีปัดมีสีทองก็มีเหล้าขาวเชื่อใจ นักร้องดนตรีการชอบใจเป็นนักร้องไม้รับวันนี้รับไรยังดวงเรื่องไทยสหายสุรา
อีกหนึ่งผลงานเพลงตามความขอในช่วงนี้นะคะ เซ มาไม่กันนะอาจารย์ เฮ้ยซอยแน่ซอยแน่ เออ หัวหน้าซอยแน่ค่ะแฟน
นักร้องกับผู้น้อยแฟนเพลงที่ทะลุ
เปิดใจให้ที่เราแน่เปิดใจให้ที่เราแน่ความรักดูแย่แต่หาแท้ ได้อายเปิดใจให้พี่เราแน่เปิดใจให้พี่เราแน่ถึงน้องมักแก่แต่การดูแลอายได้
มึงเจอแน่ไอ้แพ็กเกจนี้กูจัดให้หนักๆเลย
กันบ่เสียลองเอิง ลองคบเบิ่งบ่เสียหายถึงน้องมักเราแต่ก็บ่เคยตัวไผ ได้อาย เอาเปิดใจให้พี่เราแน่เปิดใจให้พี่เราแน่ความรักดูแย่แต่หาแท้ได้อายเปิดใจให้พี่เราแน่เปิดใจให้พี่เราแน่ถึงน้องมักแก่แต่การดูแลอายได้ กันบ่เส
ไอ้มันสีว่าอะไร
ียกันลองเอิง ลองอบเบิ่งบ่เสียหายถึงน้องมักเราแต่ก็บ่เคยตัวไผ ได้อาย เปิดใจให้สาวพี่เราคนนี้
สดชื่นมากครับ
โอ้
มาขออีกแล้ว
ตามคำขอหนึ่งผลงานเพลงส่งไทยแม่ห้างมหาสนุก
ตอนนี้ หากมานอกบังเนี่ย
บักนี้ทำร่างอยากอยู่แล้ว
สอบได้เลยบอกเลยว่าแก้ทะลุ ศิลปินขึ้นมาเต้ยลาด้วยกันทั้งหมดทุกคนครับ อาพื้นใจจังเราไปเจอไปหาเราไปจังเอกอาอารมณ์นำตาอายุอาไปละมือซาซองตาตาท่าทางของพระเอกแบบมีเสน่ห์เด็กน้องช่วงเป็นเสน่ห์ก็พองก็ไปดีน้องอะไรมีกัน
จะของวันเต็มเข้าไปน้องมาเลยเงี้ยกันนะ
เจ็บกันระยะเทใจบอกได้แล้วลูกบอกพันสุดไปคงได้แบ่งตามเอาไว้ละวันหมดปั๊บเลยบุญในห้างมหาเสน่ห์มาสาวนักเรียนมอ
ไม้ไผ่ ไม่ห่างจังเจ้าและขอสาวๆนั่งเรื่องมอ
โอ้น้องไอ้ต่อจะตัดสักไม่ห่างคนงามก็แบบเดียวมีแฟนแต่ตามมาสมาดังอะไรคือไม่เอาไปน้องคือไม่เป็นไม่บอกก็หัววังที่ตาข้างตาข้างไอ้เกิดไว้ก็มัวฟังที่หลอกดีไอ้ฟังเสือแม่ห่างคนไทย สับหาใจเราเฮียสับเพลงเราพูดแต่คนอ่ะว้าวสุขีสุขีจังทองจังผมอยากเอาโหเลยน้องแล้วยังไงก็เป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างถึงทอง
เราทำดีน้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แซมนิยมอยากหล่ออยากรุ่นอยากลองอยากลองเป็นคุณซักแม่ห่างดูซักตักเราเพลงกันแต่เราสบายแก้วตาเรื่องเวลาที่ผ่านมามันเป็นปัญหาใดๆหรือ
ปัญหาบอกมีบอกมีปัญหาอย่างเลย เอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนั้นมีดาบมีดีอีดีดือสุปการนั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเขาเล่นจอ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 ดูใหญ่มาแล้วคนกันตักแต่มันบอกฟังแต่สลับมันบอกห่างจากกระทัวได้นองเสียคนที่ดี กับไม่ห่างสี
อันนี้ลูกพ่อหนูได้แค่
ลูกแม่อะไร
บ่อยากไปจากหนาวเวลาผัดมาไรบ่อยากไปจากเจ้าเวลาผัดด่วนมาเพื่อความรถแห่โด่งอินเตอร์เด้อ